ออกเดินทางกันเธอไปกับลุงมงคล เที่ยวทั่วไทยให้สุขใจทุกแห่งหน ป่าเขาทะเลวิวดีทุกตอนที่กินที่เที่ยวครบจบในบทกลอน
ไปสัตหีบกันนะวันนี้ที่สงกรานต์แล้วตอนนี้แวะเข้าปั๊มน้ำมันปตทอยู่นะ เข้าน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ วัดหลวงพ่ออีอ่ะอ่าวัดหลวงพ่ออีแล้วก็สัตหีบอ่ะ ที่ท่องเที่ยวก็ลงทะเลปล่อยเต่าแล้วก็ดูปะการัง
โอเคครับ
โอ้สุดยอดเลยครับวันนี้
ครับ
คลิปอีกวันหนึ่งครับเดี๋ยวก็ติดตามไว้นะครับ
ครับ ครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อ่าครับครับ อ่าถึงวัดหลวงพ่ออีนะครับ ที่สัตหีบนะครับ แวะทำบุญกันก่อนเนี่ย คนมาทำบุญเยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้สวยๆเลย ขอโชคขอลาภนะครับ วัดหลวงพ่ออีสัตหีบครับ เอาไปกราบข้างในนะครับ
ครับเดี๋ยวตามลุงมงคลเข้าไปดูกันครับ
ดูข้างในก็ คนเยอะมากเลยครับ มาทำบุญกันที่ วัดหลวงพ่ออีนะฮะ
ครับ
สัตหีบ แวะทำบุญกันที่วัดหลวงพ่ออีนะครับ หลวงปู่อี สัตหีบนะครับนี่คนก็เยอะมากเลยนะครับ เป็นวัน เนี่ย แวะทำบุญก็ไปต่อนะครับ แวะกราบพระที่หลวงปู่อีนะครับ สัตหีบหลวงพ่อดังนะครับ ก็เสี่ยงเซียมซีได้เลขสิบสองสองครั้งเลยครับตกมาหนึ่งสองนะ
ออกเดินทางกันเธอไปกับลุงมงคล เที่ยวทั่วไทยให้สุขใจทุกแห่งหน ป่าเขาทะเลวิวดีทุกตอนที่กินที่เที่ยวครบจบในบทกลอน เด็กไปได้ผู้ใหญ่ไปดี มีความรู้มีสาระมากมี การเต้นปีนเขาเดินป่าแสนสนุก ทะเลสดใสลุยไปไม่มีหยุด ลุงมงคลพาเที่ยวไทยไปด้วยกัน
ที่ไหนครับเนี่ย
สัตหีบแล้วจะมาดูที่ ที่เต่ากัน ปล่อยเต่าลงทะเลนู่นสวยๆเลย สวยมากเลยทะเลเลยที่สัตหีบนะ ท่าเรือสัตหีบ มานี่ก็ถึงที่ดูดูเต่าแล้ว เต่าให้ดูให้ดูกันนะ เดี๋ยวก็ไปดูข้างในมีห้องดูข้างใน เป็นพิพิธภัณฑ์เต่าเต่าทะเลนะ ห้ายี่สิบปีเต่าทะเลตอนนี้เข้ามาอยู่ภายใน มาดูเต่าดูปลาทะเลกันแล้วนะไปเดินดูรอบๆเป็นพิพิธภัณฑ์ ให้คนเข้าชมได้นะครับ ตลอดทั้งวัน เดินเข้าไปดูเต่าตัวจริงๆนะไม่เคยเห็นข้างใน ทะเลใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากเลยเป็นปลาเก๋านะ นี่คือปลาเก๋าปลาทะเล
ออกเดินทางกันเธอไปกับลุงมงคล เที่ยวทั่วไทยให้สุขใจทุกแห่งหน ป่าเขาทะเลวิวดีทุกตอนที่กินที่เที่ยวครบจบในบทกลอน เด็กไปได้ผู้ใหญ่ไปดี
ถึงละ
มีความรู้มีสาระ
กองทัพเรือเต่าทะเลเนี่ยมาชมกันนะเนี่ย ชมเต่ากัน บ้านเต่าทะเลเฉลิมพระเกียรตินะครับ กินเต่ากัน
ที่นี่คือ ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง กองทัพเรือ ณ ฐานทัพเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่ออนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลที่มีจำนวนลดลงอย่างรวดเร็วจากภัยธรรมชาติ และกิจกรรมของมนุษย์ ศูนย์แห่งนี้มีหน้าที่อนุบาลลูกเต่า รักษาเต่าทะเลที่บาดเจ็บ และศึกษาวิจัย เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของเต่าในธรรมชาติ พร้อมทั้งเปิดให้ความรู้กับประชาชน นักเรียน นักศึกษา และนักท่องเที่ยว เพื่อร่วมกันสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทะเลไทยให้คงอยู่อย่างยั่งยืนครับ
ทะเล ใสสะอาดมากนะครับ อยู่ในกรม กรมท่าเรือของสัตหีบครับทหารเรือ หาดทรายก็สวยมากนะ ฮะ ไปแล้วจะเข้าห้องพักแล้วกลางทะเล ห้องพักกลางทะเล อืม ห้องพัก ข้างล่างเป็นทะเลนะ ก็โอเค มีทานอาหารอยู่นู่นนะ สวยมากเลยครับ เนี่ยก็โอเค เออ ไหนดูหน่อยหมิวเป็นไงบรรยากาศโอ้โห รอบนอกที่พักนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยที่พักนะรอบนอกอ่ะ คืนนี้นอนคืนนี้นะ
ลุงมงคลเป็น
เนี่ยแต่ละโอ้ในเรือเขาเหมาเรือสปีดโบ๊ทไป เกาะนู่นเกาะเนี่ยพรุ่งนี้เช้าค่อยไปกันแปดโมง
ที่สถานที่ยังไง
อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่
สัตหีบ
ท่าเรือสัตหีบที่ท่องเที่ยวสัตหีบนะ กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ สวยงามมากเลยครับเดี๋ยวลงเล่นน้ำว่ายน้ำกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลูกพาลูกหลานลงกันไปไปเวลาแล้ว ตัวเล็ก อ่าเตรียมแล้ว เตรียมลงว่ายน้ำกันแล้วนะครับ น้ำใสสะอาดดีมากเลย น้องหมิวมาเร็วน้องหมิวมา มาเร็วรีบ จะทานข้าวเย็นกันแล้ว ที่ โรงแรมเขาจัดให้ กำลังเตรียม ร้านก็กำลังเตรียม เปิดแชมเปญอยู่
เล็กๆอ่ะมันแบบเป็นแบบเนี้ย
ปลาหมึกย่าง หม้อไฟปลาหมึกย่างแล้วก็พวกน้ำปลาผัดชาทะเล โอ้ยหลายอย่างเลยข้าวผัด
กินแล้วว่าไม่อยากกินไอเนี้ยไม่อยากกินไอเนี้ย
อร่อยมากเลยนะเจอยังปลาหมึกอ่ะเออบรรยากาศ นู่นนู่นนู่น เนี่ยตกปลากันละเออนี่ปลากระพรุนเหรอ
เหมือนตอนนี้
ตัวปลา ครับตื่นเช้ามาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สัตหีบแล้วครับทะเลสัตหีบสวยงามมากเลยครับตอนเช้าๆเนี่ย ดูบรรยากาศรอบๆนะ วันนี้สักแปดโมงเขาก็ ไปดำน้ำอีกฮะดูปะการัง ขึ้นเรือไป ดูปะการังที่นู้นฝั่งฝั่งนู้นแหละ ประมาณแปดโมงเช้านะฮะ บรรยากาศตอนเช้าก็สวยมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นทาง ของทางราชการทหารเรือมั้งบนภูเขาฮะสวยๆนู้น นี่ครับอากาศดีครับน้ำใสสะอาดมากเลยครับดู น้ำทะเลนะ มองเห็นพื้นเลยนะ อ่าข้าวต้มข้าวต้มครับ ต้มโรงแรมจัดให้
เตรียมไปไหนครับเนี่ย
เจ็ดโมงครึ่งเตรียมลงเรือต่อฮะไปดำ
ไปไหนครับ
ดำน้ำดูปะการังต่อ
โอเคครับเดี๋ยวตามลุงมงคลไปดูกันครับ
แปดโมงครึ่งครับ
ครับ
ก่อนดำน้ำดูปะการังนะวันเนี้ย เดี๋ยวก็ลงกันละตอนเนี้ยเริ่มละเริ่มลงกันละเริ่มจะลงเรือกันแล้วครับนี่มีหลายเกาะครับ ตามป้ายเนี่ยเขาบอกนะเนี่ยภาษาอังกฤษอ่ะ มาวินเออพี่มินหันหน้ามาหน่อย รอบแรกก็ออกกันไว้แล้วนะ แล้วรอบสอง อืม มีหลายลำเหมือนกันนะกลับเข้าฝั่งตอนเที่ยงนะ พร้อมแล้วครับเรือพร้อมจะลงแล้วนะครับตอนเนี้ย ไปกันนี่แหละ ไปแล้ว การลังกันแล้วนะ หลายเกาะไปกันหลายเกาะครับ ยอดเลย อ่าถึงแล้วครับที่จะดำน้ำกัน
เวลาเราดำน้ำหนึ่ง
ตรงนี้แหละ เนี่ย
ห้ามออกมาข้างนอกนะครับ
อ่านอกเส้นเนี่ยห้ามมา
เวลาพี่เรียกเราเราเราอยู่ข้างในเพราะเวลาเรือเขาวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งออกอะเขาจะเรียกพี่ไม่ได้ยินจังหวะพี่ดำอยู่
ใช่ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แนะนำอย่างดีเลย
จะจะเกิดอันตรายต่อ
เปิด ปึ๊บโอ้ สวยสวย เริ่มดำน้ำกันแล้วโอ้โหใสมากเลยนะ ดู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  มองเห็นพื้นเลยนะเนี่ยอืมสุดยอดเลยครับ คนพาเที่ยวอีกวันนะครับประสบการณ์ อือหือ คนเยอะนะครับ เรือใครเรือมัน อันนั้นเรือลำใหญ่ สวยนะ
เป็นไงครับ
สวยมากเลย
น้ำใสไหมครับเนี่ย
น้ำใสมองเห็นพื้นเลย
โอ้โห
ดูหมิว อัน เยอะเลย โอเคครับสุดยอด
โอเคครับ
เออเกาะแรกผ่านไปแล้วนะ ไปเกาะที่สองอีก ปลาซิ่งอีกละ เรือซิ่งอีกละเออ
ลงขวดอะนะ
เข้า เข้าเกาะที่สองแล้วครับมันเนี่ย
นั่งมาด้วย
เออเกาะสวยมากเลยมาดูปลาริมงอะไรไม่รู้ใต้ทะเลเลย
เอาอยากได้
เนี่ยเนี่ยน้ำใสๆเนี่ย สวยไหมครับสุดยอดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
หมู่เกาะแสมสาร เป็นหนึ่งในพื้นที่อนุรักษ์ที่สำคัญของกองทัพเรือไทย ประกอบด้วยเกาะหลักอย่างเกาะแสมสารและเกาะขาม ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมในรูปแบบท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ไฮไลท์ของที่นี่คือหาดทรายขาว น้ำทะเลใส กิจกรรมดำน้ำดูปะการัง และเส้นทางศึกษาธรรมชาติ หมู่เกาะแสมสารยังเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศทางทะเลที่สมบูรณ์ ช่วยสร้างความเข้าใจและจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทะเลไทยอีกด้วยครับ
มองเห็นปลาเลยน้ำใสมากเลยนะ ปลาตัวเล็กๆโอ้โห ยอดเลย ดูดูดูแมงกะพรุน เนี่ยดูปะการังโอ้โหสวยมากเลยปะการังนะ รู้แล้วดูปะการัง ที่ทะเลสัตหีบสวยมากเลย
อ่าพี่ครับเดี๋ยวตอนขึ้นไปนะ เอาเสื้อชูชีพกับสน็อกเกิลนะครับคนละหนึ่งชุดเดี๋ยวขึ้นมาให้ครับ
อ่าก่อนจะกลับกรุงเทพนะครับ มาแวะไหว้หลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อองค์ดำ ครับ บรรยากาศนะครับ
สาธุพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิพรหมปฏินังโขนะโมพุทธายะนามาปะทะจะภักขสะมะอะโอพุทธธรรมิ
วัดหลวงพ่อดำนะครับ
รวยพันล้าน
ครับวันนี้ก็มากราบไหว้หลวงพ่อ
มีเศษเขียนให้ด้วย
ดำนะครับ ที่สัตหีบนะครับ
เอาตั้งหน้าแล้ว
มาช่วงค่ำนะครับ
หลวงพ่อรวยวัดโพเศษทีฮะ
ครับ
หลวงพ่อแดง
สุดท้ายนะครับก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ